ເຮົາກໍําລັງອິຍ່າງອອກຈາກເຮືອນເນາະບໍ່ຖອກນ້ຳຊິທ່ຽງຫົວເຂົາແລ້ວຊິຍ່າງຍ່າງກໍໄປບໍ່ຖ ເຂົາເຮືອນອີ່ແມ່ນີ້ລະກິນຮ້ອນເຮືອນລະກັບມາຄືເກົ່ານີ້ເບິ່ງແນ່ເບາະແມ່ຫຼຸນຳຂາອາເື່ອງຄົນເຄື່ມື້ເຊ້້ນຄົນລີລນ คอยจ้างแต่กะเฮ้ยอีแม่โอ้น้ำช่่นน้ำช่่นน้ำช่อนน,อนีน่ลาแล้วตัพื้นน้ออเพียงแอวแล้วตายคึกคักบันนี้นะ่ะเพียงหัวเขา้าเลยเด้อทุกคนเเีียยงวล้

เบื้งแม่น um ้าเงินขอยหซองล่างในน้ำท่วมหมดเขาหมดเดี๋ยวนี้มีเงียบบ่มีไส้เกี่ยมเกี่ยมเครื่องข้อเมียนขึ้นถึงหมดดูไหมกระซุ่าง่กอน น้าขึ้นติ๊กติ๊กตน้ำท่วมบานทินแล้วเด้อทุกคนมือแม่นำทางห้นทางเขาเหินคอยนี่ก็เป็นแบบนี้เนาะมือแม่บ่มีไผเลยมีแตมาส่งตัวแลนไปนี่ดูนะเหนอยู่สุดนยังหูยังเห็นว่าน้ำขึ้นฮอดไสล่ะจองน้องแตงมนี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ วบยำเจ้าล้อหน่ยอ่ะวบหงโสานองสานอเอวิ่น้ำหเยมไทยคีบบอกวาแม่ชนตัวอ่ะนี่รถออกเลจอดไว้ถึงลยยางมามาส่งตัไปห้าผู้สาวผู้สาวนี่ปะแล้วมาถูมาถูมาถู อันผัานี้แต่เจ้าเท,เทยกว่างหานเจ้าเทย์ยองฝากกว่างน่อยเป็นตะยานเนาะเป็นทะารหมาเลยคุณจะมีเลยเ้ยเสียด้ไกลเหรออันนี้ก็คือ น้ท่วมนาเฮือนหอมเขาบ้านเฮาแหละเนาะบ่เป็นใต้ญาติเด้น้ำเริ่มเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นนี่นี่ก็เป็นเยพาทุกคนไปเบิ่งแถวเฮือนเป็นนั่นได้นน้ําเขาฮอดใแล้วยังเบิ่งยานเขาไปแล้วอบ่ได้นีบ่มีหาเลมีหาโอเตอนย ก็วบวาบออมทีนตัวนั้นช้ำแม่เออหนูยังกำลังอีกช้ำไปบานไปเหงือหนูเบิ่งเหงื่อมายู้เหงื่อแ่งกับเมียนเสื่อมเมียนคล้องหมดแล้วก็ตอนปี่กรสี่จ้องผ่านเหมือนยังเหงื่อเนาะน้ำท่วมในเท่าดินน้ำปิดน้ำหมดเลยน้ำน้ำเท่าดินจะบังแห้งแหงเพราะว่าเอารถออกบาดแห่เอาหอดบอลเข้าใจยืนไหนะฮะกันรถรถเขาก็ดับขาไว้ฮน าะว่าอยู่ไหนมันจะยังยังไ่ทันเขาหอนเหินเตอว่ามันท่วม,ท,มท่วมแค่เค็ดหนองอีก่อนยางบุ่มีทางออกนังหูให้ขึ้นมันก็ท่วนร่ะ เดเบิ ma, hu, ma, ่งมาขึ้นอยู่หลัางขามากกว่าหุงุกยานเบิ่งมากทุกคนเบิ่งมากเลยนอนอยู่ถึงหล้างขาคืนอยู่ถึงหลังข้ากำหูเนาะกิ๊ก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 อือ มาตัวชี้ดำนะออนยังบอกหางหลังจากสะพาพที่นำแห้งลงพวงเฮาก็ได้มาอนามัยเหอนตอเนะาะเพราะว่าปีนี้มันเขาหอดเะื่อนครูบ่บริหาไดเขาบ่ิหนไดนเขาหอดทางในเหื่นเขาเขาหอดทางในเหื่อนนี้มันจะยาวเลยเน,ะนะาะเพราะว่าลางเลยเมิ่อกีอันนี้ก็อีแม่อันนี้ก็เอ ưới, ือยพ่อ มาลางมาลางมาลางเหือนน้ำกันลางขี้ตุมแต่ว่านำนันยังบ่หันแห้งลงแห้งปั่นได้เือะด <c oughs> างไว้ก่อน